การสัมผัสกับพายุจักรวาลพลังงานสูง ลมสุริยะที่เกิดขึ้นอาจไปจุดชนวนวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ อีกหกอาทิตย์ กลุ่มเมฆอีกกลุ่มซึ่งมีองค์ประกอบพื้นฐานเหมือนกันจะพัดผ่านวงโคจรของโลก การศึกษาในอวกาศจะช่วยขยายองค์ความรู้ของเราเกี่ยวกับโครโมโซมของมนุษย์ให้ก้าวหน้าขึ้น รักษาโรคภัยต่างๆยืดอายุขัยมนุษย์ให้คนรุ่นใหม่ได้ใช้ชีวิตอย่างยาวนานแข็งแกร่งและแข็งแรงขึ้น
ปิดเครื่องซะ ขอร้อง
แต่ฉันยังอธิบายโครงการไม่จบเลย นายจำได้ไหมสมัยเรายังเรียนอยู่เราคุยกันว่าจะทำงานร่วมกัน นั่นแหละที่ฉันกำลังจะอธิบายให้ฟัง พายุลูกนี้อันตรายแต่ห้องควบคุมบนสถานีอวกาศของนายมีเกราะป้องกันรังสีได้
เขารู้เรื่องนาซาเขาอาจล็อบบี้นาซาปฏิเสธเรา
เบน นึกถึงคนมากมายที่เราจะช่วยได้เธอฮะ เราได้สิ่งที่ต้องการก็พอแล้วนะตะลุยอวกาศสองสามวันก็ดีออกมันจะมีเรื่องร้ายอะไรล่ะ
รู้ไหมเบนผ้าพวกนี้ยืดได้มากฉันคงจัดการให้คุณใส่ได้พอดี
โอ้ไม่เอาว่าใครเห็นผมใส่ชุดนั้นอายเขาตาย
ฉันชอบชุดพวกนี้แต่มันยังขาดลุคเท่ๆเป็นสีสัน
เราใช้พลังในที่สาธารณะไม่ได้นะจอนนี่
อึดอัดกว่าอยู่นาซาซะอีก
เธอจะทำคนอื่นไม่นะสิฉันขอโทษนะ
ไม่
คุณโอเคนะ
ใช่ดีแน่ใจ
แน่ใจนะ เอ่อฉัน คุณคงคิดว่าฉันแกล้งทำเพราะว่าหมั่นไส้คุณใช่ไหม
ผมจะคิดแบบนั้นได้ไง คุณเป็นฝ่ายทิ้งผมไปใช่ไหม
แกล้งพูดใช่ไหม
เปล่า ผมจำได้ว่าคุณเป็นฝ่ายเดินไปจากผมฉะนั้น
ฉันพร้อมที่จะก้าวต่อไปคุณไม่พร้อมฉันก็เลยจากไป
ผมคิดว่ามันซับซ้อนมากกว่านั้นนะ
ฉันแค่อยากอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันมันยุ่งยากซับซ้อนตรงไหนเหรอ
มีตัวแปรมากมายให้เราต้องคิด
ไม่ไม่มีเลยมีแต่คุณกับฉัน ไม่มีตัวแปรไม่มีคำนวณมันเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดในโลกแต่ก็เหมือนทุกทีคุณชอบคิดมากเกินไป
เปล่าไม่ใช่
งั้นเพราะอะไร จอห์นนี่นายเห็นเบนหรือเปล่า
เห็นดิแกเพิ่งกลิ้งไว้เมื่อกี้อ่ะนี่ซูขอโทษนะฉันทนอยู่แก๊งสีชานี่ไม่ได้แล้วฉันฉันต้องกลับไปอยู่โลกแห่งความจริงแล้ว
นายเรียกมันว่าโลกความจริงเหรอ
ซูหยุดเลยนะพี่ไม่ใช่แม่เลิกพูดกับฉันเหมือนฉันเป็นเด็กได้ไหม
นายเลิกทำตัวเป็นเด็กสิฉันจะได้ไม่พูดนี่พูดอะไรรู้ตัวหรือเปล่านายคิดว่านายเป็นอะไร
ทำไมคนถึงชอบยุ่งกับฉันนักนะใครจะอิจฉาฉันก็ช่างเหอะแต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นไปด้วย
นายคิดว่าคนข้างนอกเขาแคร์นายจริงๆอย่างนั้นเหรอเขาก็แค่เห่อชั่ววูบนะจอนนี่
เอาอย่างนี้ดีไหมล่ะชีวิตเธอของเธอชีวิตฉันของฉัน เข้าท่าดีไหมล่ะ อ๋อแล้วขอบอกให้รู้ไว้นะพวกเขารักฉัน กล้องถ่ายรูปดิจิตอลสองร้อยห้าสิบสี่ดอลลาร์แท่งหน่วยความจำห้าสิบเก้าดอลลาร์สีหน้า ของอดีตผู้บัญชาการมาดเหี้ยเมื่อรู้ว่าต้องมาเป็นแค่ผู้ช่วยนักบินของฉัน สุดยอด <laughs> ขอบใจน้ำใจเยอะใช่
ฉันยอมมากับยานลำนี้ ฉันทำใจรับไอ้ผมทองหน้ากวนตีนได้แต่ฉันไม่รู้ว่าจะต้องใส่ชุดนี้บินหรือเต้นระบำปลายเท้าถามจริงใครออกแบบชุดนี้
วิกเตอร์คิดผ้าสังเคราะห์ทำหน้าที่เป็นผิวหนังชั้นบนปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของแต่ละคน
เฮ้ยสามวันให้ตายฉันเป็นห่วงนายแทบแย่นายเป็นไงบ้าง
สบายดีเออ เราเฉียดตายเลยนะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่ ฉันไม่รู้ <laughs> ฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ ฉันคำนวณข้อมูลซ้ำไปซ้ำมาตั้งหลายรอบ มันก็ได้เท่าเดิม ฉันไม่เข้าใจจริงๆฉันน่าจะเลิกปฏิบัติการเร็วกว่านี้
รีด ธรรมชาติมันเพี้ยนเองนายไม่มีทางคาดการได้หรอกอย่าคิดมากนะ รู้ไหมการรอดตายหวุดหวิดทำให้เราเห็นค่าการมีคนรู้ใจอยู่ข้างๆ
ใช่นายกับเดบบี้เหมาะกันมาก
ฉันไม่ได้พูดถึงเดบบี้
อะไรนะ ไม่เอานะเธอไปที่ดีกับวิกเตอร์ เขาฉลาดมี power ประสบความสำเร็จ
งั้นไปเป็นแฟนวิกเตอร์สิ
ยินดีต้อนรับกลับนะครับดรริชาร์ดครับเออผมมีเมลมาให้เหมือนเคยนะครับ
ขอบใจ
ดีใจที่คุณกลับมานะครับ
ขอบใจวิลลี่
อ๋อ นายไม่ใช่แค่จะเอาเงิน แต่จะเอาของด้วย บอกฉันสิ นาซายังไม่เชื่อนายแล้วทำไมฉันต้องเชื่อ <laughs> ถ้านายอย่างฉัน ต้องรู้ล่วงหน้าเสมอ ต้องรู้ ในสิ่งที่คนอื่น ไม่รู้ พวกนายคงรู้จักผอ.ฝ่ายวิจัยพันธุกรรมของฉันนะ ซูซานสตรอม คุณมาทันพอดี ฟังรีริชาร์ดผู้ยิ่งใหญ่ ขอให้ผม ช่วยเหลือ นายเคยทำให้นักวิทยาศาสตร์มากมายที่ เอ็ม ไอ ที รู้สึกตัวว่ากระจอก ขอโทษด้วยนะที่ฉันปลื้มจนออกนอกหน้า
ถ้านายสนับสนุนฉันจะเซ็นแบ่งเปอร์เซ็นต์ลิขสิทธิ์การใช้งานให้
ฉันขอ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมการใช้งานและสิทธิบัตร
เอาลูกหัวปีด้วยปะ
เบน
<laughs> โถ่เอ้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเงินพันล้านนะ พอจะไปจ่ายค่าไฟได้เพียบเลยไม่ใช่เหรอ อาจเหลือไปปลดหนี้จำนองตึกแบ็กสเตอร์รอบสี่ได้ด้วย เอาไหม?